เมลคีครับถ้าอยากให้ติดโควิดแรงๆเนี่ยต้องทำ Attack อยู่ที่เท่าไหร่ อันดับแรกเลยนะครับผมก็มาลองเมลคี Attack ที่ 4,733 ครับ โดยฝั่งตรงข้ามนะครับจะมีเฟรย่าที่เลือด 7,300 ไม่มีลดความเสียหาย แอเรียลนะครับผมเลือด 10,000นะครับลดความเสียหาย0เท่ากันครับ และหลวงลีนะครับที่เลือด 14,000 และแน่นอนลดความเสียหายอยู่ที่ 0%ครับ แต่ลีจะ defense อยู่ที่ 1,600 นะ ส่วนฝั่งเราครับจะมียูชินตัวเปล่าๆนะครับเพื่อเอาเข้าเป้า 37%และก็จะมีจูรินะครับที่จะเอา skill มาเพื่อทดสอบครับ รอบนี้นะครับ damage โควิดของเมลคีเนี่ยจะเข้าเฟย่าอยู่ที่ 251 ครับ แอเรียลอยู่ที่ 350 และยูชินอยู่ที่ 359 นะครับ อ่ะ ทีนี้ผมก็ลองลดดูนะครับเหลือ Attack อยู่ที่ 3,943 ลงมาประมาณ 800 ครับ ที่เหลือเหมือนเดิมเลยนะครับ โควิดก็ยังคงชนเพดานครับอยู่ที่ 251 350 และ 359 ครับ ผมก็เลยลองลดต่อครับ เหลือเพียงแค่ 3,298 โควิดก็ยังคงชนเพดานอยู่นะครับที่ 251 350 และ 359 ครับ ผมลองสุดท้ายละ ถอดหัว Attack ออกหมดเลยนะครับ เหลือ Attack เพียงแค่ 2,878 เท่านั้น เอา stat ไปลงที่เข้าเป้าแทนนะครับ และแน่นอนนะครับว่า damage โควิดเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่ 251 350 และ 359 ครับ ดังนั้นสรุปได้เลยนะครับว่าไม่ต้องซีเรียสนะครับเรื่อง Attack สำหรับเมลคีถ้าจะต้องการเอาไป PVP แต่ถ้าต้องการเอาไป PVE นะครับที่มอนเลือดเยอะๆ อันนี้ก็ต้องหันไปทำ Attack กันสักหน่อยนะครับ โดยคิดง่ายๆนะครับโควิดเนี่ยถ้า C6 เนี่ยจะอยู่ที่ 15%ของ max เลือด โดยสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 90%ของ Attack ของเรา ดังนั้นถ้าศัตรูเลือด 10,000 โควิดจะแรงที่สุดอยู่ที่ 1,500 เราก็ต้องทำ damage ให้อยู่ประมาณ 1,666 ก็จะชนเพดานแล้วครับ ถ้าศัตรูเลือด 20,000 ล่ะ Attack ก็ทำอยู่ที่ 3,333 ครับ แต่ถ้าเราต้องการให้โควิดแรงขึ้นนะครับผมก็ลด def ศัตรูเนี่ยช่วยนะ เพราะเนี่ยครับจูริผมใส่ลด def ไปแปะไปทำให้ damage โควิดเนี่ยแรงขึ้นนะ